สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาในประเด็นข้อตรวจพบ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีการตรวจสอบการปฏิบัติงานของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งได้ตรวจสอบ การทำงานของ สถานศึกษาเช่นโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นในที่นี้ก็ เช่นเทศบาลอบต.หรืออบจ.เป็นต้นนะครับ ทีนี้ในประเด็นทางด้านการศึกษาเนี่ยมีการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้องนะครับในหลายประเด็นด้วยกันแต่ในคลิปนี้นะครับผมได้หยิบยกเอาประเด็นในเรื่องของใบเสร็จรับเงินที่สถานศึกษาท้องถิ่นปฏิบัติไม่ถูกต้องมาพูดคุยกันนะครับแล้วในระเบียบข้อกฎหมายที่ถูกที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเราจะได้ นำไป ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ในเรื่องของใบเสร็จรับเงินที่เขาตรวจพบนะครับเป็นประเด็นที่เก้าประเด็นที่เก้าในข้อที่หนึ่งก็คือ ท้องสถานศึกษามีการรับเงินรายได้จากผู้บริจาคมีผู้บริจาคเงินให้นะครับ แต่ว่าไม่พบหลักฐานการออกใบเสร็จรับเงินให้กับผู้รับให้กับผู้บริจาค สถานศึกษารับเงินแต่ไม่ออกใบเสร็จให้เขานะครับซึ่งตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายเงิน การฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงิน ของ ท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกในข้อเก้านะครับในข้อเก้าเนี่ย การ รับเงินนะครับการรับเงินให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ชำระเงินทุกครั้งนะครับเพราะนั้น ในระเบียบข้อเก้าเนี่ยเมื่อรับเงินบริจาคก็ต้องออกใบเสร็จรับเงินนะครับ เว้นแต่ว่าการรับเงินที่มีเอกสารของท้องถิ่นระบุจำนวนเงิน ที่ชำระ อันมีลักษณะเช่นเดียวกับใบเสร็จรับเงินอ่ะอันนี้อนุโลมซึ่งเอกสารดังกล่าวจะต้องมีการควบคุมจำนวนที่รับจ่ายในทำนองเดียวกันกับใบเสร็จรับเงิน และการรับเงินตามฎีกาเบิกเงินจากหน่วยงานคลัง นะเพราะนั้นเพราะนั้นการรับเงินบริจาคนะครับจะต้อง ออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งนะครับนะต่อมานะครับประเด็นที่สองที่ตรวจพบก็คือว่า ใบเสร็จรับเงินไม่มีตราเครื่องหมายและชื่อของสถานศึกษา อันนี้สำคัญเลยนะครับใบเสร็จรับเงินไม่มีตราเครื่องหมายและชื่อของสถานศึกษานะครับ ในระเบียบการเงิน ของท้องถิ่นข้อสิบสี่เนี่ยกำหนดว่าใบเสร็จรับเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้มีสาระสำคัญ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็คือต้องมีอย่างน้อยดังต่อไปนี้ แต่อาจจะเพิ่มเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามไว้นะครับ เช่นอะไรบ้าง หนึ่ง จะต้องมีตราเครื่องหมายและชื่อ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอ่าอันนี้สำคัญนะครับ สอง มีเล่มที่เลขที่ของใบเสร็จรับเงิน โดยให้พิมพ์หมายเลขกำกับเล่ม และหมายเลขกำกับเลขที่ในใบเสร็จรับเงินเนี่ยเรียงกันไปทุกฉบับ สาม ที่ทำการหรือสำนักงานที่ออกใบเสร็จรับเงิน สี่ วันเดือนปีที่รับเงิน ห้า ชื่อและชื่อสกุลของบุคคลหรือนิติบุคคลผู้ชำระเงิน หก รายการแสดงการรับเงินโดยระบุว่ารับเงินรับชำระเงินค่าอะไร เจ็ด จำนวนเงินที่รับชำระทั้งตัวเลขและตัวอักษร แปด ข้อความระบุว่าได้มีการรับเงินไว้เป็นการถูกต้องแล้ว เก้า ลายมือชื่อพร้อมชื่อในวงเล็บ และตำแหน่งของผู้รับเงินกำกับอย่างน้อยหนึ่งคน อ่าแล้วก็ใบเสร็จรับเงินทุกฉบับให้มีสำเนาเนี่ยเย็บติดเอาไว้กับเล่มอย่างน้อยหนึ่งฉบับด้วยนะครับ หากท้องถิ่นใดประสงค์จะจัดพิมพ์ใบเสร็จรับเงินผ่านระบบ อี แอล เอ เอส ให้จัดทำโดยให้มีขนาดใบเสร็จรับเงินตามความเหมาะสมกับลักษณะงานที่ปฏิบัติ แล้วก็มีสำเนาอย่างน้อยหนึ่งฉบับด้วยนะครับ และก็ให้มีสาระสำคัญตามวรรคหนึ่งที่เราพูดมาทั้งหมดจะต้องมี ยกเว้นวงเล็บสองนะครับให้มีเฉพาะเลขที่ อ่าวงเล็บสองคืออะไร เล่มที่เลขที่นะครับวงเล็บสองนะครับบอกว่าให้มีเฉพาะเลขที่ของใบเสร็จรับเงินนะครับเพราะไม่ได้เป็นเล่มใช่ไหมครับให้มีเลขที่กำกับ พร้อมทั้งให้กำหนดระบบวิธีการควบคุมการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินรวมทั้งการพิมพ์เลขที่ให้รัดกุมนะนี่คือสาระสำคัญในใบเสร็จรับเงินจะต้องมีนั่นเองนะครับ ทีนี้ประเด็นที่สามที่เขาพบก็คือว่า ไม่ได้จัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงินใช่ไหมครับจะต้องมีการจัดทำนะครับ สี่เนี่ยจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงินไม่ถูกต้องโดยบันทึกควบคุมเป็นรายฉบับ ห้า ไม่ได้บันทึกการจ่ายใบเสร็จรับเงินในแต่ละครั้งที่มีการขอเบิกใบเสร็จ แต่บันทึกการจ่ายเป็นยอดการจ่ายใบเสร็จรับเงินรวมครั้งเดียวเมื่อสิ้นสิ้นปีงบประมาณนะครับเช่นในระหว่างปีงบประมาณจ่ายใบเสร็จสี่ สี่ครั้งครั้งละหนึ่งเล่ม ไม่ได้บันทึกการจ่ายใบเสร็จทุกครั้งที่มีการจ่ายใบเสร็จ แต่ณวันที่สามสิบกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยบันทึกการจ่ายครั้งเดียวจำนวนสี่เล่มเลยนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วก็ประเด็นที่หกนะครับเมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยไม่ได้จัดทำรายงานการใช้ใบเสร็จรับเงิน ประเด็นที่เจ็ดไม่ได้รายงานการใช้ใบเสร็จรับเงินผ่านปลัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อนำเสนอผู้บริหารท้องถิ่นทราบ แปด เมื่อขึ้นปีงบประมาณใหม่เนี่ยไม่ได้ปลุเจาะรูประทับตราเลิกใช้ ใบเสร็จรับเงินฉบับที่เหลือของใบเสร็จรับเงินเล่มที่ได้มีการใช้ในปีงบประมาณที่ล่วงมานะทีนี้ระเบียบการเงินข้อสิบเก้านะครับข้อสิบห้านะครับ ให้หน่วยงานคลังเนี่ยจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงินเอาไว้เพื่อให้ทราบ และก็ตรวจสอบได้ว่าจัดพิมพ์ขึ้นจำนวนเท่าใด นะครับแล้วก็ได้จ่ายใบเสร็จรับเงินเล่มใดหมายเลขใดถึงหมายเลขใดให้หน่วยงานใดหรือเจ้าหน้าที่ผู้ใดไปดำเนินการจัดเก็บเงินเมื่อวันเดือนปีใดจะต้องจัดทำทะเบียนคุมนะครับ วรรคที่สอง การจ่ายใบเสร็จรับเงินให้หน่วยงานใดหรือเจ้าหน้าที่ไปจัดเก็บเงินให้พิจารณาจ่ายให้ในจำนวนที่เหมาะสม กับลักษณะของงานที่ปฏิบัติ และก็ให้มีหลักฐานการรับส่งใบเสร็จรับเงินนั้นไว้ด้วย กรณีออกใบเสร็จรับเงินหรือหลักฐานการรับเงินในระบบ อี แอล เอ เอส ให้หน่วยงานคลังพิมพ์ทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงินหรือหลักฐานการรับเงินและ รายงานรายละเอียดใบเสร็จรับเงินหรือหลักฐานการรับเงิน นะครับ ในข้อสิบเจ็ดเมื่อสิ้นปีให้หัวหน้าหน่วยงานที่รับใบเสร็จรับเงินไปดำเนินการจัด เก็บเงินเนี่ยรายงาน ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังทราบด้วยว่ามีใบเสร็จรับเงินอยู่ในความรับผิดชอบเล่มใด เลขที่ใดถึงเลขที่ใดภายในเดือนตุลาคมของปีถัดไป แล้วก็ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังรวบรวมรายงานตามวรรคหนึ่งเนี่ย รายงานตามข้อสิบห้าวรรคสามเสนอโดยจะต้องเสนอผ่านปลัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อนำเสนอผู้บริหารท้องถิ่นทราบ ข้อสิบแปด ใบเสร็จรับเงินเล่มใดใช้สำหรับรับเงินของปีใดก็ให้ใช้รับเงินในปีนั้นเท่านั้นนะครับ เมื่อขึ้นปีใหม่ก็ให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเล่มใหม่ ใบเสร็จรับเงินฉบับใดที่ยังใช้ ที่ยังไม่ใช้ก็ให้คงติดไว้กับเล่มแต่แต่จะต้องให้จะต้องปรุเจาะรูหรือประทับตาเลิกใช้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตมิให้นำมา เพื่อให้เป็นที่สังเกตมิให้นำมาใช้รับเงินได้ต่อไปนะครับนี่คือข้อปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับใบเสร็จรับเงินที่สถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยปฏิบัติไม่ถูกต้องนะครับ